2493 5 สตางค์รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญ10 สตางค์พ.ศ. 2493 รับซื้อเหรียญละ 30 บาท เหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2493 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญ50 สตางค์พ.ศ. 2493 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะคะเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเป็นเหรียญแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนออกหมุนเวียนใช้พ.ศ.แรกคือพ.ศ. 2493 ค่ะ 2493 มาถึงปัจจุบันนี้ผ่านมากี่ปีแล้วนะคะ บวกลบคูณหารกันเอาเด้อ 2493 ค่ะ ราคาป้านาถมีนะคะ มีรับซื้อค่ะ รับซื้อราคา 2493 เหรียญ5 สตางค์ 20 บาทนะคะ 2493 10 สตางค์รับซื้อ 30 บาท 2493 25 สตางค์รับซื้อ 20 บาท และ 2493 50 สตางค์นะคะ รับซื้อในราคาเหรียญละ 20 บาทค่ะ 93 จะมี 2 บล็อกนะคะ เหรียญ50 สตางค์นะคะ จะมีตัวหนาและตัวบางค่ะ ตัวหนาหมายถึงตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือตัวคำว่า 50อะเขาจะหนานะคะ อันนั้นจะรับซื้อในอีกราคาหนึ่งนะคะตามสภาพค่ะ หลักร้อยนะคะ หลายร้อยบาทค่ะนะคะ 2493 จะมีหลายราคาหลายสภาพนะคะ ต้องดูเหรียญแล้วถึงจะตีราคาให้ได้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 20 บาทค่ะ เหรียญครุฑชนิดราคา 25 สตางค์และ 50 ตังค์สมัยรัชกาลที่ 8